สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 22 นะคะ สิงหาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มจากพี่น้องจะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ด่วนเลยนะคะ พี่น้องนะแล้วก็ณขณะนี้โปรโมชั่นพิเศษดูดวงครบทุกเรื่องดูลายมือลายเส้นนะคะ พร้อมกับไพ่ยิปซีจากปกติ 599 นะคะ ลดเหลือ 399 เท่านั้นนะคะ หมดเขตนะคะ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ พี่น้องคะนะ เนื่องจากว่าจะดูดวงถึงสิ้นปีแบบชัดเจนนะคะ ทุกเรื่องนั่นเองนะ พี่น้องท่านไหนก็นะคะ สนใจก็ทัก ID ไลน์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้น The Star นะคะ ก็แสดงว่าชีวิตค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะคะ มีความรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่นะเริ่มที่จะลงตัวนะคะ หรือรอคอยอย่างมีความหวังและจะถึงดวงดาวทุกเรื่องนะคะเทพแห่งเวทมนต์อีกต่างหากนะคะคิดการวางแผนเรื่องอะไร ให้ลงมือทำนะคะ พี่น้องจ๋าน่าจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางนะคะ หรือรอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของงานกิจการได้ด้วยนะ และก็ได้คำตอบเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ชีวิตค่อนข้างจะลงตัวสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินนะคะ หรือเรื่องความรักแม้แต่เรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นเนาะถือว่าไพ่ออกมายอดเยี่ยมนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 17 นะคะ แล้วก็ 35 17 35 ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นมีความรู้สึกว่าเบื่อจังกับชีวิตนะคะ นั่นหมายความว่ามีความเซ็งนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าเบื่อและไม่อยากที่จะรับความช่วยเหลือจากใคร นั่นคือพี่น้องวันจันทร์นะคะ แต่ในวันพรุ่งนี้ความเบื่อความไม่เข้าใจหรือความที่เรามีความรู้สึกว่าไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยเราก็จะพบกับทางออกทางสว่างนะคะ พี่น้องจ๋าขึ้นไพ่เดอะซันนะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ รวมถึงมีเงินเข้ามือ เจรจาเป็นเงินเป็นทองขายของดีมีออเดอร์รัวๆนะคะ พี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ พี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ หรืออาจจะเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆนะคะ ใครที่สอบก็มีโอกาสสอบติดนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะ บุตรหลานหรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 4 1 9 3 5 4 1 9 3 5 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้น อารมณ์เป็นเด็กๆนะคะ หรือรักเด็กก็ได้นะคะนะคะ พี่น้องค่ะอารมณ์เด็กๆนะดีแล้วนะอย่าตึงเครียด มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายในหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดี พี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจจะพบรักนะคะ อย่างกระทันหันนะคะ หรืออาจจะเจอคนรักเก่าก็ได้ ส่วนในเรื่องของการงานก็ดีเยี่ยมนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ และสามารถควบคุมงานนะควบคุมบริวารได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14แล้วก็64 14 64ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูการพุธกลางวันนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะและก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะชนะทุกเรื่องหรือแก้ไขปัญหาได้นั่นเองค่ะสิ่งที่จะต้องเตือนนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเอ็นก็กระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลัง กระดูกทับเส้นนะคะส่วนหลังทั้งแถบเลยระมัดระวังนะคะอาจจะมีการผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน สิ่งที่ต้องเตือนก็คือการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายผิดศีล ไม่โอเคค่ะนะรวมถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยนะฉะนั้นมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะหลายเรื่องอยู่นะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก นะคะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือคนรักคนในครอบครัว ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10แล้วก็65 1065ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนั้นรีรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าติดดาบติดกับนะคะลังเลสงสัยจะเอายังไงกันดีนะคะ ในบางเรื่องนะคะก็ขอบอกนะในไพ่ตัวนี้ให้ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องคะส่วนพี่น้องบางท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะ และก็มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะปวดท้องนะลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบได้ด้วยนะ แต่ใครที่รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังควบคุมนะคะดูแลให้ตัวเองนั้นปลอดภัยให้ได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข 9 นะคะ2 6 1 3 9 2 6 1 3 ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีหลั่นล้านะคะไม่แน่ใจว่าจะไปเที่ยวไหนพักผ่อนหรืออาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอย่างอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมีเซนส์พิเศษแรงๆในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องของข้อบทกฎหมายเข้ามาด้วยในส่วนของเอกสารสัญญาถ้ามีแบบนี้ให้พี่น้อง นะคะ อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบได้ให้เป็นสมถะสมดุลนะคะพี่น้องคะแล้วก็สันโดษนะพอเพียงนี่พระฤาษีขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าให้มีความรักความเมตตากับบริวารนะคะในวันพรุ่งนี้ ว่าอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข0219 0219ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ปั่นเงินปั่นเงินนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการเงินดีเยี่ยมมีเงินหมุนเข้ามาลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วส่วนในเรื่องของการงานดีเยี่ยมมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะพี่น้องจ๋าส่วนพี่น้องท่านไหนที่ไม่สบายอยู่ก็บอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะคะให้นอนนิ่งๆบ้างอย่าซนว่างั้นนะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษหรือใครที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้นะคะวิ่งแกะวิ่งแก้และมันไม่ดีขึ้นก็บอกว่าให้นิ่งๆนะคะอย่าไปแก้อะไรมันนอนนิ่งๆเนี่ยปล่อยให้เงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาซะบ้างทุกอย่างจะดีขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าหรือเลขที่เราเฝ้านะคะด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข8214 8214ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าอะไรอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆนะคะอารมณ์เป็นลมเป็นไฟไม่ได้เลยนะคะพี่น้องคะและก็อาจที่จะออกเดินทางอย่างเร่งด่วนมีพลังไปเคลียร์งานนะคะไป รับงานไปเคลียร์งานเอาว่าอย่างนั้นนะคะและก็อาจจะมีงานยุ่งงานเยอะยุ่งยีรุงตุงนางงานไม่เป็นระบบและก็อาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารได้ด้วยแต่ยังไงแล้วเนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องขายังไงแล้วเนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคนรักนะคะให้ความช่วยเหลือเราตลอดนะเราจะไม่โดดเดี่ยวนะระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1455 1455ค่ะขอให้เฮงๆป้าเหมาอวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ